คือมันมองอะไรไม่เห็นเลยอะ ทำได้แต่เดินมั่วๆ เอ่อ ทางนี้มีบันไดลงนะครับ ลงไปไหนวะ มีคนดักเยอะ โอ้ย ดักอะไรกันเยอะแยะเนี่ย จะกี่คลิปเนี่ยผมถึงจะผ่านตรงนี้ไปได้ <laughs> อ่าเขาส่งวันลิกี้อ้าวนี่มันโกลิกี้ ฟอสเซล นี่ดีกว่าโฟกัสบัส อืม เอาหางเป่า ไม่ตายว่ะ ใช้ท่าเรือ ลดพลังป้องกัน แล้วก็สปีดสตาร์ เรียบร้อย ขอไปต่อแล้วนะ เดี๋ยวออกจากป่านี้ไม่ได้สักที เอ่อ มาถูกทางหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเนี่ย เรียกว่ามั่ว ฮะ ออกได้แล้ว ฮะ ไม่ได้ออกได้นี่วะ เอ้า เจออีกแล้ว มา มากันให้หมดมา เหมือนเราหนีมาทั้งเกมแล้วเราต้องมาเจอกันตรงเนี้ย โฮโฮ โฮโฮ อควาเจ็ตไป อืม ทีเดียวร่วง ต่อไปเป็นโยโรนุสุกุ อควาเจ็ตไปอีก ไม่ตายว่ะ โอ้ยใช้เอ็กโคไว้ ติดคลิ slash อืม เรียบร้อย ไปต่อ ต้องไปส่งของแล้วเนี่ย อ่า ต้องไปทางไหนว่า อ่ะ เจออีกอะ เออ ข้างหน้าจะออกแล้วหรือเปล่าเนี่ย จะออกจากถนนนี้แล้ว ถนนนรก เออ คุณลุง เพิ่งเคยเจอคุณลุง เป็นมิโกะเนี่ย <laughs> คุณลุงเหมือนมิโกะเลย ใส่ชุด ใส่ชุดศาลเจ้า อ่า Focus Blast ไป เรียบร้อย บูดิเซลโดนนี่ไปกิน แงะล่วง เขาส่ง อ่า จีราฟ ตัวจีราฟ มันเป็นพันจิตใช่ไหม อ่า นี่ภาพพันจิตต้องเจอกับเฮลกา เฮลกา เอาเลยเฮลกา สองทีอ่าติดคีนี่หว่า สามที ล่วง มีอีกไหม ส่งตัวเดิม อ้าว อ๋อ ยัง ส่ง ไคลิกี้ มา เอาตัวโหดที่สุดของเรา ออกมาสู้ ไม่ใช่ไคลิกี้สิ โกลิกี้ มึงคูเบิร์ตจัดการ Intimidate แล้วก็ Aerial Ace ทีเดียวพอ อ่า มุโคฮอกไปสามเก้าแล้ว จะสี่สิบแล้ว มุโคฮอก จะได้ออกจากป่านี้ยังเนี่ย ยังไม่ออกอีกเหรอ อ๋อ ออกมาแล้วถึงแล้ว เซเลติกทาว อ๋อ เฮ้อ ก่อนจะถึง ขอฮิวโปเกมอนหน่อยครับ คุณจอย อืม แล้วก็มั่วจนถูก เราต้องเอายา เอ้ย เราไม่ใช่ยาเสีย เอาของให้ใครวะ เอาได้เกรดบอลเฉย ให้มากี่ลูกครับ หนูมีอะไรให้พี่ไหมครับ อ่า คุณชิโร่นะบอกเอาไปให้คุณยาย นี่เหรอ คุณยายคนนี้เหรอ นี่ใช่ อ่า อะไรอะ เอาไม่ใช่เหรอ อ่า เขาพูด พูดประโยคเดิม อ่า ไม่ต้องใช้ รีเพลหมด ในบ้านมีใครไหม คุณ คาราเต้ อะ Analog Watch Analog Watch อะไรวะ นาฬิกาเหรอ ไอ้ Pocket App นี่ผมแทบไม่ได้ใช้เลย อ่า มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้ว อันนี้เวลานะครับ อันนี้เครื่องคิดเลข อันนี้นับเก้า อันนี้โปเกมอน อันนี้โปเกมอนเราเดินไปเดินมา อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อันนี้โปเกมอนที่เรา เคยมีเหรอ อันนี้คืออะไรเหรอ มันบวกอะไรอ่ะ ไม่รู้ นี่เหรอ Analog Watch ไม่รู้ <laughs> ฟังก์ชัน แทบไม่ค่อย เอ้า นี่มันทีมกระลาครอบนี่หว่า เองมาทำอะไรที่นี่ เองมาทำอะไร กราติกทีมกำลังจะมาในนี้ เอ่อ ขอเข้าไปหน่อย จะเข้าต้องชนะฉันก่อนไอ้หนู เออ ส่ง อาอังเงฮัน อังเงฮันงั้นเหรอ มา ฟอสเซล อควาเจ็ต ไม่ตายว่ะ ใช้ท่าลมพายุ สปีดสตาร์ ตัวอะไรมา โดคุล็อก ใช่เหรอวะ ไม่ใช่ร่างแรกของมันอควาเจ็ตอีก อืม ไม่ตายว่ะ ใช้ท่าทอนทอนเหรอ ได้ ยุขึ้นอยู่แล้ว นี่ไปสปีดสตาร์เอาเฮ้ย ซักเกอร์พัน อุ้ยมันออกก่อน เรียบร้อย ให้เราผ่านไปซะดีๆ ทีมกระลาครอบ ที่แพ้อีกแล้ว โอ้ย ฉันแพ้แล้ว นายจะไปก็ไปเลยหนู โอเค อ้าว คุณยาย อ่า อ๋อ ฮะ นั่นมันโอชามนี่นะ อ๋อ ชิโรนะให้เธอไว้เนี่ย อ๋อ นี่คือคุณยายของชิโรนะเหรอ โอเค โอเคครับยายผมต้องเข้าไปใน ซากปรักหักพัง โบราณสถาน ใช่ไหม เข้าไปทำอะไรอะ ฮะ นี่มัน อ่าถ้ำโบราณ รูปวาดโบราณในถ้ำ มันเป็นอะไรสามอย่าง แล้วก็มีอัญมณีเปล่งปลั่งอยู่ข้างใน อ่าภาพวาดฝาผนังพวกนี้มันเป็นเรื่องราวที่เก่าแก่ แล้วก็อ่าเป็นเรื่องราวของพลังจุดเริ่มต้นของพลัง แห่งกาลเวลา ตำนานโบราณของชินโอ เอ่อฉันเจอบางอย่างที่เราใช้งานได้นะเอามันไปสิ เขาให้ ที เอ็ม เก้าสิบห้า กับเรามาคือท่าอะไรวะ ที เอ็ม เก้าสิบห้า ท่าเอ้ยให้ท่าเซิร์ฟมา อ่า เขาให้ท่าเซิร์ฟ อ่าแล้วก็ ใช้ท่าเซิร์ฟจาก pocket ได้เลยเหรอ ฮะเขาบอก อะไรนะผมกด <laughs> รีบกดไปเขาบอกอะไร hard hard room ปะต้องสู้กับ hard room แล้วค่อยใช้ปะ อ่าแต่ผมน่าจะ ได้แล้วปะอ่ะนี่มันใครอ่ะ คุณลุงคนนั้นนี่เป็นหัวหน้าทีมกาแล็กติกแน่ๆเออไอ้หนูเองเข้าไปทำอะไรล่ะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาเสียงนี้ดีกว่าฉันชื่อไครัส เออไครัส นะครับฉันต้องการพลังที่จะสร้างโลกใบใหม่ โลกที่มันเป็นสีฟ้า <laughs> อันนี้มั่วนะอันนี้มั่ว เอ่อ ต้องการพลังของตำนานแห่งชินโอ เขามาบอกเราทำไมอะ เราไปทางอื่นได้ไหม มีทางให้เราไปต่อไหม ไม่มีแล้วเหรอ อ๋อนี่ไงทางนี้ทางนี้ อ่าเราใช้ท่าเซิร์ฟได้แล้วปะ เซิร์ฟในนี้ไม่ได้เหรอ <laughs> คุณลุงคุณปู่มีอะไรให้เราไหมครับ ในนี้ มีสองคนขอคุยทุกคน เผื่อจะได้อะไรมาใหม่ ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ ในนี้มีสามคน ฮะอ๋อถ้าใช้ท่าเซิร์ฟต้องสู้กับ gym leader เมืองฮาร์ดรูม ไอฮาร์ดโฮม Heart Home หรือ Heat Home วะ เออ ผมอ่าน Heart Home มาไม่ตลอดเลย คุณคนนี้ ไม่มีอะไรให้เราเลย ในนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือ shop อ่า ขอซื้อ potion หน่อยก็แล้วกัน เอาสัก ยี่สิบ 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 ยี่สิบเอ็ด อัน อ่ะ มันจะได้เป็นสามสิบพอดี อ่า แล้วก็มีอะไรอีกไหม ไม่มีละ ส่วนลุงคนนี้เขาให้อะไรไหม ให้ Wise Gas อันนี้เป็นท่า ไอ้เป็นไอเทมเพิ่มพลังโจมตีเวทปะ เอ้ย ถ้างั้นเราใส่ให้กับตัวสายเวทเราได้ไหม เนี่ย เอ้ยแต่ ฟอสเซลผมมันเล่นได้ทั้งเวททั้งกายภาพนี่หว่าใช่ปะ เออ ใช่ มันเล่นได้ทั้งเวททั้งกายภาพ กายภาพมันแรงอยู่แล้วนะครับ ถ้างั้นผมใส่ไอเทมเพิ่ม เพิ่มสายเวทให้มันแล้วกัน ไหนว่า อยู่ไหนว่า มันน่าจะอยู่ในช่องนี้ นี่ไง อ่า ใส่แว่นนะครับ <laughs> ฟอสเซลใส่แว่น ถนนสอง เออ เราต้องไปไหนต่อเนี่ย Defeat Fantina ฮะ อ๋อ เฮ้ย ฮาร์ด ฮาร์ดโฮมยิมเรายังไม่ได้สู้หรอ อ่ะ ถ้างั้นเราต้องไปที่ Hearthome City ป่ะ Heart มันอ่านว่า Heart ใช่ไหม H E A R T Heat ดิอันนี้อ่านว่า Heat Home เราต้องไปสู้กับ gym leader เหรอ อ่า อ๋อ เมืองนี้ เรายังไม่ได้สู้นี่หว่า อ่า แล้วผมว่าเราพร้อมไหมเนี่ย ไม่พร้อมนะครับ ต้องไปเติมเลือดนิดนึงก่อน เอาให้พร้อม เอาให้สุด อ่า แล้วก็จะหยุดที่คำว่าชนะเท่านั้น อ่า ขอเติมเลือดหน่อยครับ คุณจอยครับ ผมคิดว่าผมสู้ไปแล้วเนี่ย อ่า เรียบร้อย โอเค แล้วเวลาก็เรียบร้อยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย